Prospecting อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนักขุดแร่มือใหม่ในการตีบวกของ หรืออุปกรณ์ในการช่วยที่ทำให้เราตักแร่ได้ไวขึ้น แล้วก็ร่อนแร่ได้ไวขึ้นด้วย โอเค อย่างแรกผมพาเข้ามาดูในร้าน crafting จะแนะนำเป็นตัว Moonlight ก่อนเลยนะสำหรับคนที่พอจะมีของดีๆมาบ้างแล้ว หรือมีที่ขุดดีๆมาบ้างแล้วนะครับผมแนะนำตัว Moonlight Moonlight มันบวกตัว Dig Speed คือการตักไว Check Speed คือการร่อนไว อุปกรณ์หรือ material ที่เราต้องใช้ในการ craft ก็คือ Moonstone แล้วก็ตัว Iridium เนี่ยประมาณนี้ยิ่งตัว Iridium เนี่ยน้ำหนักเยอะค่อนข้างดีเลยแล้วก็ Moonstone น้ำหนักเยอะก็จะได้ดาวเยอะเกรดมันจะเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะได้เยอะไปด้วย ตอนนี้ผมมีแล้ว แต่ว่าผมจะพาไปขุดกันวิธีที่เราจะเจอตัว Iridium เนี่ยมันอยู่ใน Fortune River ก็มีอันนี้ spoil ให้ดูเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้แร่นี้นะฮะ High Weight อยู่ที่ 4.3 กิโลโอเค เสร็จแล้ว Moonstone อยู่ตรงไหน Moonstone น่าจะอยู่ในตรง Fortune River Moonstone ก้อนสีดำๆนะครับโอเค ประมาณนี้โอเค อย่างแรกเราจะหาตัว Iridium ก่อนเลยพอดีมี buff ส้มพอดีมีคนตั้งไว้เดี๋ยวเราก็จะใช้ buff ตัวนี้ช่วยขุดเดี๋ยวลองดู เนี่ยเห็นปะตักทีเดียวผมเจอเลย Iridium ก้อนเบ้อเร่อเลยทุกคนน้ำหนัก 1.1 กิโลต่อไปเราจะไปเขตตัว Sunset Beach Sunset Beach ก็จะมีตัว Moonstone ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเอาจริงๆผมแนะนำว่าถ้าใครมีเวลาเยอะๆก็เปลี่ยนสลับเซิร์ฟไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนตั้งเสานะครับผมจะแนะนำอย่างนี้ทุกคลิปเพราะว่า วิวแรกๆเนี่ยมันจะขุดได้ค่อนข้างน้อยนะถ้าเราไม่มี luck ช่วยคูณนะครับเสา totem luck อะโอเคเราไปที่ Sunset Beach หรือ Fortune Delta ก็ได้นะครับ มา Fortune Delta พอดีเลยเจอเสาพอดีโคตรบังเอิญเรามาดูกันว่าเราจะกี่ตักจะได้ Moonstone นะครับ ดูตักโคตรไว ผมบิวของผมคือแรกๆนะแนะนำใส่แหวน Moonstone เห็นปะ ทีเดียวได้เลยนะ <laughs> Moonstone 0.98 กิโลเนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับ Fortune River Delta ถ้าเรามาเปิดตัวเสา teleport แล้วเนี่ยมันจะมีจุดโชว์นี้เราสามารถ warp กลับไปกลับมาได้นะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเดินเราลองตักอีกรอบมันจะเจอป่าวะอาจจะได้ Moonstone ที่แบบว่า เนี่ยเจออีกแล้วนะครับอันนี้กี่กิโลเนี่ย 0.19 กิโล Golden Pearl อ๋อ 1.2 กิโลลักษณะหน้าตาของ Moonstone ผมน่าจะเคยเนี่ยเป็นก้อนสีดำๆคล้ายๆแบบก้อนหินก้อนอะไรเงี้ยดูไม่น่าจะมีค่าอะไรนะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์มากนะสำหรับเอาไปตีบวกอาวุธลองตักอีกรอบหนึ่งผมอยากจะได้น้ำหนักที่ดีกว่านี้นะ <laughs> ไม่ใช่อะไรตีบวกอะไรดีกว่าไปที่ตัว Fortune River นะครับไปที่ร้าน Crafting เหมือนเดิมปุ๊บ Crafting ไปที่ Moonlight นะครับเลือก Viewer นะครับมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะใช้น้ำหนักของอัญมณีในการตีบวกอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับผมจะเลือกตัวเยอะๆไว้ก่อน 3.1 กิโลเลยสำหรับตัว Iridium นะครับแล้วก็ต่อไปเป็น Moonstone ก็จะใช้น้ำหนัก 1.2 กิโลนะครับเพื่อให้ได้ดาวเยอะแล้วมาลุ้นกันว่าเปอร์เซ็นต์มันจะได้เท่าไหร่นะครับกด craft ครับผมได้ 44% Dig Speed Check 25 นะโอเคครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปสอนการ craft อัญมณีในการช่วยเพิ่ม stack ช่วยเพิ่ม buff เรานะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม